ถนัดมากนะคะ โดยเฉพาะหนมจีนน้ำยาแกงไก่ของยายแดง
ค่ะ อืม
เจ้าเก่าค่ะขายมาว่า 50 ปีแล้วด้วยรสชาติที่ร้อยก็เลยทำให้ถูกใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ยายแดงนางนิตยายีซินวัย 74 ปี ชาวตำบลห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ เจ้าของขนมจีนน้ำยาแกงไก่ที่ขายมานานว่า 50 ปี ยังคงขายดีครองใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะคะโดยรสชาติความร้อย กลมกล่อมแล้วก็ไม่เผ็ดมาก จนเรียกได้ว่าฝีมือของแกเนี่ยไม่เคยตกเลยนะคะ อีกทั้งยังเป็นขนมจีนเก่าแก่เจ้าเดียวในพื้นที่ที่ใส่ทั้งเนื้อไก่เครื่องในไก่แถมยังเติมผักได้ไม่อั้นเลยนะคะขายในราคาจานละ
อืม
35-50 บาทค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะอยู่แถวลาดซอดเมืองห้วยยอดมาประมาณ 50 ปี ก่อนจะย้ายมาขายที่นาซานเจ้าบุญเท่ากงเขตเทศบาลตำบลห้วยยอดได้แค่1 ปี นอกจากน้ำยาแกงไก่แล้วก็ยังมีน้ำยาแกงกะทินะคะ แกงไตปลาด้วยแกงพุงปลานั่นนะแล้วก็มีน้ำพริกหวานแม้ว่าช่วงนี้วัตถุดิบจะแพงขึ้นทุกอย่างแต่ว่าคุณยายเนี่ยยังไม่ปรับขึ้นราคาขนมจีน
อืม ค่ะ
เพราะว่าขายเองไม่มีลูกจ้าง ส่วนลูกค้าก็หยิบผักหรือว่าบริการน้ำดื่มก็บริการตัวเองไปเลยจ้า
อืแต่ว่าวันนะคะเห็นว่าขายขนมจีนได้เนี่ย15-20 กิโลกรัมเลยค่ะ
อืม
เนื้อไก่2กิโลกรัมขายหมดทุกวันโดยเฉพาะน้ำยาแกงไก่ค่ะโดยจะเปิดขายตั้งแต่เวลาตี 7:30ว่าเช้านะคะจนถึงเที่ยงตรงค่ะส่วนข้างๆร้านก็จะมีการขายเย็นตาโฟไก่ย่างกล้วยทอดแล้วก็เครื่องดื่มให้ลูกค้าได้เลือกทานได้อยังในราคาไม่แพงนะคะ
อืม
นายบุญสุขนามวงค่ะวัย 83 ปีหนึ่งในลูกค้าประจำก็บอกว่ามากินขนมจีนร้านยายแดงเนี่ยตั้งแต่สมัยวัยรุ่นจนเข้าสู่วัยชราแล้วนะคะชอบนำยาแกงไก่เพราะว่าร่อยมากและก่อนเนี่ยขายอยู่ที่หน้าตลาดสดห้วยยอดพอยายมาอยู่หน้าศาลเจ้าตัวเองก็ยังตามมากินต่อค่ะอืม่
ค่ะ อืม นี นะคะบางร้านเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเขาใส่ไก่เนี่ยเขาจะใส่เป็นชิ้นซับใช่ไหมแต่ว่านี่ของคุณยายแดงเนี่ยค่ะแบบ
ค่ะอืม อืม
ใส่ทั้งน่องเลยอะทั้งน่องทั้งปีก
ค่ะ อืม
ส่วนผักนี่ก็คือแบบจัดแน่นจัดเต็มบริการไม่อั้น
อืม เครื่องเคียงนี่นะ
อืมแถมขายมา50
อืม
ปีแล้วนี่คุณยายนี่70เท่าไหร่นะ
อืม
74 ปีแล้วนั้น
แสดงว่าคุณตานั่นจะเป็นลูกค้าประจำนี่ตามไปจีบไหมอะ
ยังขายเอง ก็อุดหนุนกันได้นะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ
<laughs> ค่ะ
อุดหนุนคุณยายแดงกันได้ค่ะก็ขนมจีนแกงไก่ยายแดงเจ้าเก่าขายมาว่า
อืม
50 ปีแต่ถ้าเรามีโอกาสจะไปชิมแล้วก็จะได้มาบอกนะคะว่าร้อยแค่ไหนอะนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ